นานมาแล้วช่วงหาดใหญ่น้ำท่วมใหม่ๆช่วงนั้นเป็นปรากฏการณ์น้ำท่วมหาดใหญ่ที่หนักที่สุดประเด็นสำคัญคือมีคนตาย ตายเพราะน้ำท่วมตายในลิฟต์ตายเพราะจมน้ำตายในลานจอดรถสารพัดความสูญเสียและความตายเกิดขึ้นในหลากหลายพื้นที่ ทั้งในเขตนอกเมืองและตัวเมืองหาดใหญ่ ปัญหาสำคัญคือคนตายจุดไหนจริงๆมีใครรู้บ้าง เมื่อไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าย่านไหนจุดไหนคือสถานที่เกิดเหตุความสยองต้องหวีดก็รอผู้เดินทางมาเยือนหาดใหญ่ หาดใหญ่เมืองในฝันเขตชายแดนมาเลเซียในตอนนั้นกลายสภาพเป็นเหมือนเมืองร้างเมืองเงียบเหงามองไปทางไหนก็มีแต่ความหดหู่และสีอาคารต่างๆที่เลอะเปื้อนไปด้วยโคลน ปีชาคือหนึ่งในคนที่มีภารกิจสำคัญในการไปเยือนหาดใหญ่ท้าความสยองแม้จะรู้อยู่แก่ใจว่าไปหาดใหญ่ช่วงนี้ไม่ใช่คำตอบที่ดีแน่ๆแต่ปีชาก็เลือกที่จะไปเพราะสิ่งเดียวที่อยากได้จนกลบความกลัวสุดขีดคือมือถือโมโตโรล่าฝาพับรุ่นใหม่ในขณะนั้นสถานที่ปลายทางคือสิงคโปร์หาใช่หาดใหญ่ไม่ เงินกว่า 50,000 บาทถูกเตรียมพร้อมไว้สำหรับภารกิจนี้เงินที่มาจากหยาดเหงื่อทุกหยดในช่วงปิดเทอมหลายปิดเทอมรวมกัน ปีชาเลือกเดินทางคนเดียวจากภูเก็ตเพื่อไปสิงคโปร์และเลือกรถบัสเป็นพาหนะที่จะบันทึกความทรงจำดีๆระหว่างการเดินทางการรีบร้อนเดินทางโดยเครื่องบินไม่ใช่คำตอบสุดท้ายการเดินทางเรื่อยเปื่อยโดยใช้เวลาว่าง1สัปดาห์เพื่อกินไปเที่ยวไปเดี๋ยวก็ถึงจึงเริ่มขึ้น จุดหมายปลายทางเดียวที่ปีชาขนลุกที่สุดก่อนขึ้นรถบัสจากภูเก็ตคือหาดใหญ่ในช่วงหลังน้ำท่วมเพราะได้ยินมาเยอะว่าเจอจังๆกันหลายรายเจออะไรจังๆปรีชารู้ดีหาดใหญ่เลยเป็นเมืองที่ปรีชาใช้เป็นแค่จุดต่อรถเพื่อเดินทางต่อไปสิงคโปร์เท่านั้น การเดินทางไกลแบบนี้เป็นครั้งแรกของหนุ่มน้อยวัย 18 อุปสรรคแรกที่รออยู่ตรงหน้าและต้องเอาชนะให้ได้ก็คือคืนแรกในโรงแรมกับการนอนคนเดียวการวางแผนอย่างดีของปรีชาไม่มีการนอนค้างที่หาดใหญ่แน่นอนเพราะรู้กันอยู่ว่าช่วงนี้ผีดุมาก การเดินทางกินเวลาหลายชั่วโมงบนรถบัสจากภูเก็ตมุ่งหน้าสู่หาดใหญ่ ปรีชาพยายามที่จะไม่หลับและไม่ทิ้งเวลาบนรถอย่างไร้ค่าสมุดบันทึกถูกหยิบขึ้นมาจดทุกรายละเอียดที่น่าสนใจระหว่างทางหลายชั่วโมงผ่านไป รถบัสก็มาถึงหาดใหญ่ที่สถานีในตัวเมืองภาพแรกที่เห็นก็คือสถานีเต็มไปด้วยเสียงโหวกเวกตะโกนโวยวายจากมอเตอร์ไซค์รับจ้างเอ่ยตุ๊กตุ๊กเอ่ยสารพัดรถพร้อมบริการและแย่งลูกค้ากันจากผู้โดยสารบนรถนี่แหละปรีชามองหารถมอเตอร์ไซค์รับจ้างเพื่อจะพามุ่งหน้าไปยังบริษัททัวร์ระหว่างประเทศที่จะพาเขาข้ามผ่านประเทศมาเลเซียมุ่งตรงไปยังสิงคโปร์ปรีชาถึงหาดใหญ่ช่วงติดเย็นๆภารกิจต่อไปก็คือไปให้ทันการซื้อตั๋วรถทัวร์ข้ามประเทศ เมื่อได้มอเตอร์ไซค์นำทางไปปรีชาเอ่ยถามพี่ครับรถทัวร์ไปสิงคโปร์มีรอบไหนบ้างรีบพาผมไปด่วนเดี๋ยวไม่ทัน มอไซค์รับจ้างพูดลอยๆว่าน้องจะค่ำแล้วไม่รู้จะมีตั๋วอีกหรือเปล่าไม่นอนค้างสักคืนล่ะแล้วพรุ่งนี้ค่อยเดินทางก็ได้ปรีชาตอบสวนไปไม่ล่ะครับผมไม่อยากนอนเพราะหาดใหญ่ช่วงนี้ไม่เหมาะ มอเตอร์ไซค์รับจ้างพูดต่อเฮ้อก็จริงคนตายเยอะแยะในเมืองนี้ปิดข่าวกันก็เยอะปรีชาขนลุกวาบคิดว่าถ้าเย็นนี้ตั๋วเต็มได้งานเข้าแน่ๆวันนี้โชคไม่ได้เข้าข้างปรีชาเพราะตั๋วเต็มอย่างที่เขาคิดไว้จริงๆเขาจึงตัดสินใจให้พี่มอไซค์รับจ้างช่วยหาที่พักให้ ปรีชาไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับเมืองหาดใหญ่เพราะนี่คือการเดินทางไกลครั้งแรกคนเดียวปรีชาเงยหน้ามองโรงแรมและพูดกับมอไซค์ว่าอีหยาพี่ทำไมโรงแรมนี้มันเก่าจังเก่ามากๆภายนอกดูน่ากลัวเป็นบ้าเลย มอไซค์รับจ้างตอบกลับมาว่า โรงแรมนี้คนพักเยอะนะน้ำท่วมไม่ถึงด้วย ปลอดภัยสุดแล้วย่านนี้โรงแรมอื่นพูดแล้วขนลุกขนพองนักท่องเที่ยวตายเยอะเจอผีแน่นอนโรงแรมนี้ละปลอดภัยสุดละ ปรีชาควักเงินจ่ายพี่มอเตอร์ไซค์แม้ในใจลึกๆจะพยายามเชื่อแต่ความเก่าเกินไปและน่ากลัวของตัวอาคารทำให้นึกถึงหนังผีช่องแอร์ขึ้นมาทันที ปรีชาถอนหายใจก้าวเท้าเดินตรงไปยังเคาน์เตอร์โรงแรมและถามคำถามตรงประเด็น ที่นี่น้ำท่วมหรือเปล่าครับและคนพักเยอะไหมคำตอบที่ได้มาคือน้ำไม่ท่วมเพราะเป็นเนินและคนพักเต็มหมดเหลือห้องว่างแค่ห้องเดียวพร้อมยื่นกุญแจขนาดใหญ่มาให้หนึ่งดอกเป็นกุญแจที่ดูน่ากลัวมากเพราะเป็นกุญแจที่ทำจากอะคริลิกสีน้ำเงินขนาดใหญ่มากแบบโบราณพร้อมกุญแจดอกโบราณขนาดใหญ่แต่ความประหลาดอยู่ตรงที่ป้ายนี้มีเทปกาวพันรอบป้ายกุญแจห้อง สรุปป้ายนี้หักแตกครึ่งท่อนและถูกพันด้วยเทปกาวแบบหยาบๆทิ้งไว้แค่เห็นกุญแจก็หนาวจับจิตจับใจ ปรีชาถอนหายใจเฮือกใหญ่มากรับกุญแจมาพร้อมถามหาพนักงานขนกระเป๋าเพราะตอนนี้ก็จะทุ่มหนึ่งมีใครสักคนเดินขึ้นไปส่งคงดีเพราะกุญแจห้องบอกห้องพักอยู่ชั้น 4ปรีชาเอ่ยปากถามหาพนักงานแต่คำตอบที่ได้คือตอนนี้ไม่มีใครว่างค่ะรบกวนเดินขึ้นไปเองนะลิฟต์อยู่ทางโน้นค่ะพนักงานชี้นิ้วไปที่ลิฟต์ตัวไกลๆปรีชามองไปรอบๆโรงแรมและรู้สึกได้ว่าโรงแรมเงียบมากไม่มีใครเลยยกเว้นพนักงาน2คนหน้าเคาน์เตอร์และตัวปรีชาเอง ปรีชาเข้าไปในลิฟต์กดเลข4ลิฟต์เก่าๆมีกลิ่นเหม็นอับชื้นกลิ่นอับเหม็นแตะจมูกฉุนจนต้องเอามือปิดจมูกลิฟต์ขึ้นผ่านแต่ละชั้นเอื่อยๆจนไฟกระพริบมาหยุดอยู่ที่ชั้น4ปรีชากั้นใจรอลิฟต์เปิดเพราะคาดเดาไม่ได้เลยกับสิ่งที่รออยู่ตรงหน้า ลิฟต์เก่าๆอยู่ดีๆก็เปิดเองดังปั้งภาพตรงหน้าคือมืดมาก ไฟทางเดินอะไรไม่เปิดเลยเหรอมีแต่ไฟเก่าๆระหว่างกำแพงทางเดินสลัวๆปรีชาก้าวขาออกมาจากลิฟต์ขวามือหน้าลิฟต์คือเคาน์เตอร์ปรีชาแปลกใจกับลักษณะของการจัดวางเคาน์เตอร์ทำไมมาวางไว้หน้าลิฟต์แบบนี้และมองไปบนโต๊ะมีสมุดปากกาครบและมีไฟฉายเปิดทิ้งไว้และที่สำคัญมันกำลังกลิ้งไปกลิ้งมาอยู่เหมือนมีใครสักคนเพิ่งทิ้งโต๊ะไปไหนสักแห่ง ปรีชาตะโกนดังๆว่าพี่ครับพี่ครับมีใครอยู่ไหมครับทุกอย่างเงียบกริบเงียบสนิทตอนนี้มีแค่ทางเดินมืดๆไฟสลัวๆบนกำแพงเคาน์เตอร์ที่ไม่มีคนไฟฉายที่เปิดค้างไว้และกลิ้งอยู่เบาๆบนโต๊ะ ปรีชารีบมองป้ายเพื่อเดินเข้าห้องให้เร็วที่สุดระหว่างทางเดินไปก็ปลอบใจตัวเองว่าคนพักเต็มเว้ยเต็มทุกห้องและทุกห้องก็มีคนนอนอยู่เพื่อนเยอะแยะจะไปกลัวอะไร ความรู้สึกทุกก้าวที่เดินหาห้องตัวเองยิ่งเดินไปยิ่งใจคอไม่ดียิ่งเดินยิ่งลึกเข้าไปเรื่อยๆเดินมาแล้วเลี้ยวซ้ายมาสุดทางและต่อด้วยขวาสุดทางจนมาเจอห้องหมายเลข427ห้องนี้อยู่สุดทางเดินลึกมากจนคิดไว้แล้วว่าถ้าจะต้องกลับไปที่ลิฟต์จะวิ่งหน้าตั้งแบบไม่คิดชีวิตแน่นอนเพราะอาการขนหัวลุกมันเกิดขึ้นทั้งที่ยังไม่ได้เห็นอะไรเลยก่อนไขกุญแจเข้าห้องปรีชาหันไปสำรวจบริเวณหน้าห้องพอจับภาพได้ว่าตรงข้ามห้องของตัวเองมีห้องพักอีกห้องหนึ่งทั้งสองห้องคือห้องสุดท้ายของตึกและเป็นทางตันมีกำแพงกั้นและไม่ใช่ทางหนีไฟกุญแจที่ไขยากมากใช้เวลาไขก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กไปมานอกห้องท่ามกลางความเงียบและมืดมากขนหัวลุกเป็นระยะระยะสัมผัสได้ชัดเจนที่นี่ต้องมีอะไรแน่ๆมองโลกในแง่ดีต่อไปคนพักเต็มทุกห้องจินตนาการภาพหวานๆตามไปแต่ละห้องก็นอนดูทีวีกันเพลินๆยิ่งชั้น4คนก็อยู่กันเยอะเฮ้อคิดอะไรไปเรื่อยคิดไร้สาระไปเอง ปรีชาคิดเองในใจเพื่อปลอบใจตัวเองเมื่อไขห้องด้วยกุญแจเก่าๆผ่านประตูไม้ประตูห้องพักแบบโบราณจะพังแหล่ไม่พังแหล่เพราะบวมน้ำจากความชื้นขวามือคือห้องน้ำที่มีคราบสนิมจากราวเหล็กเก่าๆโถส้วมสีเหลืองอ๋อยจากการผ่านกาลเวลามานานหลายสิบปีพื้นกระเบื้องที่มีคราบแดงๆดำๆเหมือนคราบเลือดผ้ากั้นอาบน้ำที่มีสีขุ่นมัวและขาดแหว่งๆแค่บรรยากาศห้องน้ำก็กินขาดหนังผีทุกเรื่องในทีวีแล้วขวามือคือห้องน้ำส่วนซ้ายมือคือตู้เสื้อผ้าเก่าๆมีกลิ่นอับโชยออกมาแม้ตู้จะปิดอยู่ปรีชาไม่กล้าแม้จะเอื้อมมือไปเปิดเพราะกลัวมากว่าเปิดแล้วอาจเจอศพหรือแจ็คพอตสิ่งไม่คาดฝัน นี่แค่1 ทุ่มกว่าๆเองนะบรรยากาศในห้องยังชวนสยองมาก ก้าวเท้าต่อไปยังเตียงนอนและใจหายวาบเมื่อมองไปยังลักษณะเตียงเตียงไม้โบราณไม้มีเชื้อราเกาะแน่นสีดำผสมน้ำตาลเต็มไปหมดและใต้เตียงก็เปิดโล่งไม่ต้องก้มก็เห็นความมืดจากใต้เตียงอย่าได้ทำของตกลงไปนะไม่กล้าก้มเก็บแน่นอนปรีชาขยับตัวเองไปนั่งและเมื่อแหงนมองขึ้นไปบนฝ้าเพดานก็มองไปเจอช่องแอร์ขนาดใหญ่ พร้อมลมความเย็นแอร์ที่เปิดออกมาฉ่ำๆแอร์ตัวนี้น่ากลัวมากเพราะเป็นแอร์ที่มีช่องขนาดใหญ่สามารถมองเห็นทะลุเข้าไปในช่องถ้ามีฆาตกรรมตัดหัวใครแล้วเอามาซ่อนไว้ หรือถ้ามีบางสิ่งจ้องมองเรามาจากช่องแอร์แล้วก็ขนหัวลุกระดับหัวโกรนแน่นอนครับบรรยากาศในห้องพักจัดเต็มให้ไม่กล้าแม้แต่จะหายใจส่งเสียงดังและขยับตัว เพราะสิ่งสุดท้ายที่ทำให้ปรีชาผวาจนแทบหยุดหายใจก็คือช่องประตูห้องเป็นช่องประตูแบบโบราณช่องที่ใหญ่มากจนสามารถมองเห็นข้อเท้าและปลายกางเกงของใครก็ตามที่จะเดินผ่านหน้าห้องและถ้ามีใครสักคนหน้าห้องก้มหัวและโผล่หน้าเข้ามามองเราอาจได้เห็นหน้ากันและกันแบบเต็มๆสองตาปรีชาอยู่ในห้องพร้อมบรรยากาศรอบตัวแบบไม่เป็นมิตรแต่ความหิวก็ผลักดันให้ปรีชาต้องออกไปหาอะไรตุนเพิ่มพลังและตามแผนปรีชารีบเอาเงินยัดใส่กระเป๋ากางเกงหยิบกุญแจห้องพิกลพิการและวิ่งสุดแรงเกิดผ่านสารพัดความมืดมายังลิฟต์มือรีบทิ่มชั้นจีระหว่างรอกั้นใจโผล่หน้าไปมองเคาน์เตอร์ประหลาดๆที่ไม่มีคนอีกรอบแต่เอ๊ะรอบนี้ไฟฉายหายไปแสดงว่าชั้นนี้มีพนักงานแน่นอนแม้จะอุ่นใจแต่บรรยากาศโดยรอบที่มืดมากทำให้ความอุ่นใจมาพร้อมความรู้สึกหนาวๆร้อนๆความสงสัยเรื่องคนพักเต็มทุกห้องเป็นปริศนาคาใจตัวเบ้อเริ่มโรงแรมบอกใช่แต่ปรีชาก็พยายามคิดว่าใช่แต่ทำไมเงียบแบบกริบๆคนหายไปไหนหมดทำไมไม่มีแม้แต่เสียงสักแอะขณะกำลังรอลิฟต์ลิฟต์เก่าๆก็เปิดดังปั้งปรีชาตกใจหน้าซีดกับเสียงลิฟต์ที่เก่าจนระบบเปิดปิดรวนหมดแล้วกระแทกลิฟต์กลับมาที่ชั้นจีมองเห็นพนักงาน 2-3 คนยืนทำงานกันเหมือนภาพแรกที่เห็นก่อนรับกุญแจปรีชาเป่าปากกับความหมายของการโล่งอกในใจคิดไว้กินให้อิ่มอิ่มแล้วก็คงง่วงพอง่วงและเพลียแล้วเดี๋ยวก็หายกลัวและจะหลับไปเองอาหารมื้อค่ำโดนฟาดเรียบพร้อมถุงผลไม้สดๆถูกถือกลับมายังโรงแรมองุ่นไร้เมล็ดหากินยากถูกซื้อกลับมาเพื่อทานในห้องพรุ่งนี้หลังเที่ยงการเดินทางไปสิงคโปร์ก็จะเกิดขึ้นแล้วปลอบใจตัวเองคำเดิมๆแค่คืนเดียวเดี๋ยวก็เช้า แต่แล้วความสงสัยในเรื่องบางอย่างก็ทำให้ปรีชาต้องเอ่ยปากถามคนแถวนั้นน้าครับป้าครับลุงครับโรงแรมนี้มีคนตายหรือเปล่าในห้องพักเคยมีใครมาฆ่ากันตายบ้างไหม คำตอบจากปากพ่อค้าแม่ค้าบริเวณนั้นเมื่อปรีชาเอ่ยถามคำตอบที่ฟังแล้วแข้งขาสั่นพับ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 หนุ่มเอ้ยพักไปได้ยังไงโรงแรมนี้เดี๋ยวคืนนี้ก็รู้เองคำพูดปริศนาทิ้งทวนก่อนปรีชาเดินกลับโรงแรม เมื่อเห็นพ่อค้าแม่ค้าบริเวณนั้นบวกกับท่าทางอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งเมืองค้าขายสไตล์คนจีนถามเยอะอาจจะโดนด่าได้ง่ายๆปรีชาเดินไปคิดทวนคำพูดไปไอ้คำว่าเดี๋ยวคืนนี้รู้เองมันหมายถึงผีในห้องเหรอหรืออะไรเมื่ออาการกลัวขึ้นสมองปรีชารวบรวมความกล้าอีกรอบเดินไปหาพนักงานเคาน์เตอร์เพื่อถามว่าพี่เอาชัวร์ๆนะโรงแรมนี้คนพักเต็มทุกห้องเลยเหรอพนักงานไม่สบสายตาพร้อมตอบว่าใช่โรงแรมถึงจะดูเก่าแต่ไม่เคยมีประวัติพี่สบายใจได้เอาละหมดทางเลือกไหนๆก็ไหนๆพนักงานก็ยืนยันนอนยันสารพัดยันแล้วปรีชารีบกดลิฟต์เพื่อเร่งฝีเท้าเข้าห้องเน้นเปิดไฟให้สว่างเดี๋ยวความกลัวก็หายไปเอง ระหว่างทางเดินออกจากลิฟต์บรรยากาศคงเดิมเป๊ะวิเวกวังเวงหดหู่เคาน์เตอร์ประหลาดคืนนี้มีพวงหรีดงานศพวางอยู่ปรีชาหายใจไม่ทั่วท้องเมื่อเห็นพวงหรีดตั้งไว้รอส่งมอบให้ใครสักคน บรรยากาศตอนนี้สุดๆของที่สุดของสุดๆความวังเวงปรีชารีบเดินซ้ายขวาหรือขวาซ้ายกึ่งเดินกึ่งวิ่งแบบคนไร้สติจุดหมายคือเปิดห้องแล้วปิดห้องทันทีปิดประตูแล้วล็อกซะเปิดไฟให้สว่างแล้วเปิดทีวีเสียงดังๆดันเตียงไปชนขอบหน้าต่างใกล้ระเบียงเผื่อว่ามีอะไรจังๆปรีชาจะได้ตะโกนร้องดังๆให้คนช่วยหรือกระโดดหนีซะตอนนี้คนไม่น่ากลัวเอาตรงๆคืนนี้ผีจะมากี่โมงดีกว่า ตีหนึ่งปรีชาหยิบองุ่นไร้เมล็ดของตัวเองใส่ปากฆ่าเวลาเผาบรรยากาศหลอนๆไปด้วยการเปิดทีวีให้ดังๆและแล้วปรีชาพลาดทำถุงองุ่นตกลงไปใต้เตียง ใต้เตียงเก่าๆมืดๆพล็อตเรื่องผีใต้เตียงโผล่วาร์ปเข้ามาทันทีปรีชาคิดว่าจะเอื้อมมือไปหยิบถุงองุ่นทั้งถุงที่ตกดีไหมเพราะแค่เอื้อมมือหยิบคงไม่พอตกไปขนาดนี้คงต้องก้มหน้าลงไปหยิบแล้วถ้าใต้เตียงมีอะไรล่ะหายใจไม่ทั่วท้องอีกละการคิดไปเองต่างๆนานาในตอนนี้หลอนยิ่งกว่าเจอผีจะๆซะอีกเพราะปรีชากลัวผีแต่ดันชอบดูหนังผีและจำแม่นทุกฉากซะด้วย ใต้เตียงนั่นก็น่ากลัวเงยหน้าบนฝ้าเพดาน ช่องแอร์พร้อมเสียงวือวือวือก็โคตรจะน่ากลัวมองไปที่ประตูก็ช่องใต้ประตูใหญ่เหลือเกินห้องน้ำก็เหลืองมีคราบสนิมยังกับเคยใช้เป็นห้องฆ่าหันศพตอนนี้ทุกทฤษฎีเป็นไปได้ทุกช่องทาง ปรีชากะว่าคืนนี้ไม่นอนในห้องแล้วไม่ไหวจริงๆกะว่าเป็นตายร้ายดียังไงนอนโซฟาห้องโถงโรงแรมดีกว่าหยิบกระเป๋าเป้แบบลวกๆและรวบรวมความกล้าวิ่งสุดพลังไปที่ reception โรงแรมขณะที่กำลังนึกแผนการปรีชาบนเตียงติดกำแพงห้องและหน้าต่างก็เหลือบไปเห็นตึกข้างๆกันซึ่งมองจากชั้น 4 ตึกนั้นน่าจะมีแค่3ชั้น เมื่ออยู่สูงกว่าย่อมต้องเห็นไฟห้องแต่ละห้องเปิดไว้หรือปิดไว้ปรีชามองไปเห็นห้องเดียวของตึกนั้นเปิดไฟแสงสีเหลืองสว่างจ้าพัดลมเพดานในห้องกำลังหมุนและเจ้าของห้องคือผู้ชายกำลังถอดเสื้อออกพร้อมหยิบบุหรี่ออกมาสูบปรีชาอุ่นใจที่ได้เห็นคนพักในตึกข้างๆและวินาทีนั้นก็ใจหายเพราะสังเกตห้องข้างๆของทุกชั้นไม่มีลูกค้าเลยแม้แต่คนเดียวเมื่อเห็นว่าโดนหลอกแล้วแน่ๆจากพนักงานโรงแรมรวมถึงมอเตอร์ไซค์รับจ้างตัวแสบ ปรีชาที่ยังคงนั่งตัวแข็งอยู่บนเตียงกำลังจะลุกจากเตียงรีบวิ่งไปที่ประตูเสียงไอดังขึ้นจากข้างห้องได้ยินชัดว่ามาจากห้องข้างๆกำลังไอเสียงไอแหบแห้งเหมือนเสียงคนป่วย ปรีชาโล่งใจที่ข้างห้องมีคนนั่งต่ออีกหน่อยดีกว่าน้ำจากช่องแอร์เริ่มหยดลงพื้นดังแปะ แปะ แปะปรีชาเป่าปากอีกรอบและคิดว่าจะอยู่หรือไปดีกว่าไม่กี่อึดใจถัดไปมีเสียงกดชักโครกในห้องน้ำเสียงกดชักโครกซ้ำและมีเสียงเปิดน้ำล้างมือปรีชาถอยหลังไปชิดหน้าต่างและเปิดหน้าต่างไว้เพื่อรอตะโกนแหกปากในกรณีอะไรบางสิ่งบางอย่างในห้องน้ำโผล่ออกมา ข้างห้องยังคงไอเป็นระยะระยะฟังแล้วรู้เลยว่าเสียงไอมาจากคนที่มีอายุเกิน60แน่นอน ตอนนี้ความคิดเรื่องวิ่งฝ่าไปนอนที่โซฟาโรงแรมเพื่อรอให้ถึงเช้าหมดไปแล้วเหลือทางออกเดียวคือกระโดดระเบียงลงไปเลยถ้าจำเป็นเสียงกดชักโครกเล่นยังคงไม่หยุดหรือเสียงที่ได้ยินจะเป็นเพียงแค่เสียงสะท้อนของห้องอื่นๆหรือจากห้องพักชั้นบนหรือเสียงน้ำผ่านท่อน้ำเก่าๆ แม้จะคิดให้ดีแค่ไหนห้องน้ำประตูเปิดอยู่แค่ลุกไปดูทุกคำถามก็มีคำตอบเฉลยทันที เสียงไอจากห้องข้างๆดังเป็นระยะระยะเป็นเสียงไอจากคนป่วยที่ฟังดูแล้วทรมานมากเสียงน้ำหยดจากแอร์ดังเข้าโสตประสาทตอนนี้เสียงกดชักโครกเงียบลงไปแล้วทำให้ปรีชาพอหายใจหายคอได้บ้างและแล้วก็มีเสียงคนเดินอยู่หน้าห้องเป็นเสียงที่ฟังแล้วรู้เลยว่าเป็นเสียงจากรองเท้าส้นสูงผู้หญิงกำลังเดินมาจากไกลๆและใกล้เข้ามาเรื่อยๆเสียงดังเกาะ แกะ เกาะ แกะน้ำหนักเท้ากระแทกพื้นใกล้เข้ามาเรื่อยๆปรีชาภาวนาให้เสียงนั้นไปหยุดอยู่ไกลๆสุดท้ายปรีชามองผ่านช่องประตูโบราณเก่าๆขนาดใหญ่รองเท้าส้นสูงสีแดงเลือดหมูก็มาหยุดยืนท่ามกลางความมืดอยู่หน้าห้องใครสักคนใส่รองเท้าส้นสูงสีแดงกำลังหยุดยืนหน้าห้องในลักษณะปลายรองเท้าชี้ไปทางกำแพงตันและลักษณะเท้าบ่งบอกได้ว่า เธอกำลังลังเลที่จะเคาะประตูห้องไหนระหว่างห้องปรีชากับห้องฝั่งตรงข้าม ใจสั่นระรัวมือสั่นจนหยิบจับอะไรไม่ได้เลยปรีชาไม่ละสายตาจากช่องใต้ประตูช่องใหญ่ขนาดนั้นแม้ไม่ตั้งใจมองก็เห็นตาตุ่มและข้อเท้าแน่นอน สิ่งเดียวที่กังวลคือบุคคลที่ใส่รองเท้าส้นสูงสีแดง และยืนอยู่ในตอนนี้เป็นคนใช่หรือไม่ทำไมเธอหยุดยืนแบบนั้นหลายสิบนาทีแล้วชักโครกมีเสียงกดเองอีกแล้วรอบนี้เสียงดังฟังชัดรู้เลยชัดเลยตอนนี้ห้องน้ำถูกใช้บริการจากบางสิ่ง ที่ยังไม่โผล่จากห้องน้ำมาให้เห็น ปรีชาละสายตาจากช่องประตูแค่แวบเดียวรองเท้าคู่นั้นหายไปแล้วไม่กี่นาทีถัดไปเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กดังมาจากไกลอีกแล้ว และเสียงรองเท้ากระแทกพื้นก็ใกล้เข้ามาเรื่อยๆ รองเท้าสีแดงคู่เดิมข้อเท้าเดิมหยุดยืนหน้าห้องลักษณะเหมือนเดิมอีกแล้วหันเท้าเข้าไปหากำแพงตันปรีชารู้ทันทีนอกห้องไม่น่าจะใช่คนปกติธรรมดาใครที่ไหนจะมาหยุดยืนและหันหน้าเข้าหากำแพงแทนที่จะหันรองเท้าเข้าหาห้องพักขณะที่รองเท้าแดงคู่นี้ยังไม่ขยับไปทางไหนเสียงไกลๆของรองเท้าอีกคู่ก็ดังขึ้นรองเท้าแดงคู่แรกยังคงยืนแน่นิ่งอยู่หน้าประตูแล้วเสียงรองเท้าคู่ใหม่ล่ะมาจากไหนและเป็นของใครอีกจะให้เปิดประตูห้องและวิ่งฝ่าลงไปนอนข้างล่างตอนนี้ไม่ใช่ทางออกที่ฉลาดแล้วหมดทางออกปรีชาเปิดหน้าต่างไว้เอาตูดขยับไปวางตรงขอบหน้าต่างเพื่อประเมินสถานการณ์รอบด้านเสียงรองเท้าส้นสูงอีกคู่เดินเข้ามาใกล้เรื่อยๆมาทางหน้าห้องพักและเดินทะลุกำแพงตันไปเลยรองเท้าอีกคู่หายไปแล้วแต่รองเท้าคู่สีแดงคู่เดิมยังหยุดยืนอยู่หน้าห้องหลายสิบนาทีแล้วยังไม่ไปไหนปรีชากลัวแทบขาดใจเพราะรู้แล้วว่าตอนนี้นอกห้องไม่ใช่คนแน่ๆในห้องน้ำก็ไม่ใช่ข้างห้องผู้ป่วยที่ไออยู่ก็ไม่น่าจะใช่ และเสียงรองเท้าส้นสูงก็แว่วจากไกลๆมาอีกแล้วภาพรองเท้าสีแดงหยุดยืนหน้าห้องฉายวนไปวนมาหลายรอบและรองเท้าสีแดงที่ทะลุกำแพงตันไปก็ได้แสดงวนไปวนมาอีกหลายรอบ ตี 3 กว่าๆปรีชายังคงนั่งตัวเกร็งบนขอบหน้าต่างเหมือนเดิมไม่ไปไหนภาพและเสียงในห้องนอกห้องถูกถ่ายทอดด้วยระบบ surround และคราวนี้รองเท้าคู่เดิมได้หันปลายเท้าเข้ามาทางห้องของปรีชาและเธอก็เริ่มเคาะห้องเบาๆหัวรองเท้าสีแดงหันมาทางห้องของปรีชาช่องใต้ประตูใหญ่มากจนเจ้าของรองเท้าสามารถเอาปลายรองเท้าโผล่ทิ่มเข้ามาในห้องได้ปรีชาเพ่งสายตาไปมองรองเท้าสีแดงรองเท้านั้นหายไปอีกแล้วมีเสียงคนพูดคุยกันนอกห้องเป็นเสียงผู้หญิงเล็ดลอดเข้ามาเป็นเสียงผู้หญิงหลายๆคนกำลังยืนคุยกันอย่างออกอรรถรสปรีชาพยายามอย่างมากที่จะจับใจความการพูดคุยกันของเสียงนอกห้องเสียงรองเท้าส้นสูงดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กมาแต่ไกลอีกแล้วแต่รอบนี้เป็นเสียงลงน้ำหนักเท้าดังขึ้นและมีเสียงพวงกุญแจจากการแกว่งไปแกว่งมารวมอยู่ด้วยสักพัก เสียงรองเท้าก็หยุดไกลๆเหมือน 2-3 ห้องถัดไปแต่ไม่ไกลจากห้องนี้นักเสียงกุญแจไขประตูดังขึ้นเสียงไม้เก่าจากประตูและบานพับสนิมเขลอะถูกเปิดออกและห้องนั้นก็ปิดสักพักหนึ่งเสียงรองเท้าส้นสูงกระแทกน้ำหนักเดินเข้ามาพร้อมกับเสียงเขย่ากุญแจกลิ้งกลิ้งกลิ้ง มาหยุดยืนอยู่หน้าห้องของปรีชา ลักษณะหัวแม่เท้าหันไปหากำแพงตันอีกแล้ว รอบนี้มีเสียงหยิบกุญแจขึ้นมาและไขไปที่ห้องตรงข้าม เสียงประตูห้องตรงข้ามเปิดออกและปิดลง ทันใดนั้น เสียงเคาะประตูห้องปรีชาก็ดังขึ้น แล้วเสียงเคาะก็ถี่ขึ้นเรื่อยๆ ปรีชามองไปที่ช่องประตูเช่นเคย รอบนี้รองเท้าหายไปอีกแล้ว แต่ภาพที่เห็นตอนนี้ที่ช่องประตูใหญ่ๆกลับกลายเป็นปลายเส้นผมยาวๆกองอยู่หน้าประตู ในลักษณะเจ้าของรองเท้าสีแดงกำลังก้มลงหรือนั่งลงเพื่อจะก้มตัวลงมามองทะลุประตูหาคนที่อยู่ในห้องนั่นก็คือปรีชา สิ่งที่ปรีชาไม่อยากเห็นกำลังจะเกิดขึ้น ปรีชาเริ่มเห็นผมสีดำค่อยๆเอียงลงมาเรื่อยๆ จนเห็นโครงหน้าเจ้าของรองเท้าสีแดง ปรีชามองไปที่ช่องประตู และสิ่งที่เห็นตรงหน้าตอนนี้ก็คือ ภาพผู้หญิง ใบหน้ามีเลือดสดๆ ปากห้อยเหมือนโดนมีดหรือขวานจามหน้าขาดมา ปากห้อยย้อยเต็มไปด้วยเลือดกำลังก้มลงมองผ่านช่องประตู และกำลังสบตากับปรีชา ปรีชาตัดสินใจกระโดดจากหน้าต่าง หยิบเป้ติดมือและตัดสินใจกระโดดจากระเบียงชั้น 3 กระโดดหาจุดจับยึดชั้น 2 และกระโดดโดยไม่คิดชีวิตจากชั้น 2 ลงมากระแทกพื้นคอนกรีตชั้น 1 ตอนนั้นแม้จะเจ็บและได้แผลถลอก แต่ด้วยความกลัวที่สะสมระดับไข้หัวโกน ก็ทำให้ปรีชาไม่รู้สึกอะไรเลยสักอย่าง ภาพผู้หญิงใบหน้าเปื้อนเลือดโดนอาวุธหนักบางอย่างฟาดซะจนปากแหว่ง หน้าช่วงล่างขาดครึ่ง ภาพนั้นติดตาจนลืมไม่ลง เช้ามืดแล้วปรีชาวิ่งแผ่นแนบออกจากโรงแรมแบบไม่คิดชีวิต ไปนั่งทานข้าวต้มรอบเช้าในตลาดด้วยอาการขวัญผวา และถามคำถามเดิมอีกรอบกับพ่อค้าแม่ค้าย่านนั้น คำตอบที่ได้ฟังทำให้ปรีชาจำคืนแรกของหาดใหญ่ไปจนวันตาย โรงแรมนี้คนท้องถิ่นไม่กล้าแม้จะเหยียบไปด้วยซ้ำ เพราะเป็นโคมแดงหรือสถานที่ขายบริการโบราณเก่าแก่ และห้องทุกห้องในแต่ละชั้นก็ใช้เป็นห้องรับรองอารมณ์เปลี่ยวของลูกค้า ค้างคืนบ้างชั่วคราวบ้างสลับกันไป และหลายห้องก็มีเหตุฆาตกรรมฆ่ากันตาย ส่วนใหญ่จะมีคดีฆ่าชิงทรัพย์ คนที่ตายก็คือผู้หญิงที่ให้บริการ พอตายก็ปิดข่าว และหลังจากโดนตำรวจบุกทลาย ทางผู้บริหารก็เอากลับมาตกแต่งใหม่นิดหน่อย และทำเป็นห้องพักรายวันราคาถูก มีทั้งแอร์และพัดลม ที่นี่เคยเป็นซ่องเก่า ผู้หญิงบางคนติดโรคร้าย ก็ใช้ห้องนอนเป็นที่ฆ่าตัวตาย ด้วยวิธีการผูกคอตายหรือกินยาตาย และมีบางห้องเคยได้ยินมาว่าโดนผู้ชายเอาขวานจามจนหน้าแหว่ง หน้าขาดหายไปครึ่งๆ ได้ยินมานานแล้วแต่ไม่รู้ห้องไหนชั้นไหน และที่นี่ไม่มีคนหลุดมาพักนานแล้ว เพราะที่นี่ขึ้นชื่อว่าผีดุมาก มีแต่น้องละที่กล้า คนแถวนี้ขอนับถือน้ำใจจริงๆ และระวังมอเตอร์ไซค์ที่นี่ดีๆนะ ชอบหลอกพาลูกค้ามาพักที่นี่ เพราะทางโรงแรมมีน้ำใจรายเดือนตอบแทนให้ตลอด ส่วนมากถ้ามาจากบขส.ถ้ารถบัสแล้วก็โดนหลอกมาพักที่นี่ทุกราย และโดนผีหลอกแทบจะทุกคน แล้วน้องล่ะ เจอหรือยัง ปรีชาถอนหายใจยิ้มเบาๆ ตักข้าวต้มใส่ปากหนึ่งคำและตอบกลับไปว่า นานมาแล้วญาติผมนี่แหละเป็นคนที่ถูกฆ่าด้วยขวานจามหน้าขาดครึ่งท่อนและคืนนี้ผมก็ได้เจอเธอแล้วแม้ผมจะกลัวมากแค่ไหนแต่ผมก็มีความสุขที่ได้เห็นเธออีกครั้งเพราะเธอเคยเลี้ยงผมมาเมื่อตอนผมเป็นเด็กปรีชาทิ้งปริศนาสุดท้ายเอาไว้ให้กับคุณผู้ฟังทุกท่านเอาไว้เดาต่อกันเอง ที่ไหนที่มีคนเคยตายที่นั่นย่อมมีผีและใครที่ผูกพันกับใครคนนั้นก็จะมาให้เห็นเป็นประจำการตายแบบโดนฆ่าเท่ากับตายแบบทรมานและอาฆาตสิ่งที่เห็นก็จะเป็นภาพสยดสยองย้อนไปย้อนมา วันนี้คุณเจอผีแล้วหรือยังถ้าใช่แชร์ประสบการณ์ให้เราทราบด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ถ้าคุณชอบเรื่องผี เราคือเพื่อนกัน ฝากกดไลค์และกดติดตามช่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ